สวัสดีครับ ช่างนัดนะครับ จาก Nut Racing Channel นะครับ ช่างประจำร้านเรดนะ วันนี้เราอยู่กับกล้องบันทึก thinkware นะครับเขาส่งของมาให้ดูเนี่ยผมจะมาแกะกล่องดู มีนัดติดกับมีนัดติดรถลูกค้านะครับ เป็น Toyota Alphard นะ เดี๋ยวจะพาไปดูนะครับ ตอนติดนะ ขอเดี๋ยวต้องขอเขาถ่ายวิดีโอก่อน แต่ว่าเดี๋ยวผมจะแกะนี้มาดูก่อนนะว่าเขาส่งอะไรมาให้ผมบ้าง มีอยู่ข้างหลังเนี่ยบนชั้นเนี่ยสองตัวแล้ว ก็เจ้าของเจ้าของ thinkware ถ้าดูอยู่นะครับ ส่งมาให้ผมสต็อกเยอะๆหน่อยได้สักสิบตัวก็ได้นะนี่เขาก็จะมีใบรับประกันมาให้โอเคกล้องเขาห่อมาอย่างดีเลย นี่ไม่ชุดหนึ่งพอดีว่ามีออเดอร์มาเรื่อยๆเราก็สั่งมาเก็บไว้ เพื่อนๆที่สนใจจะมาติดตั้งนะครับ ในศรีราชาศรีราชาพัทยา บางพระบางแสนอะไรทักมาได้เลยนะ ผมมีของ ผมมีของเตรียมรอท่านตลอดพร้อมเสมอ ตัวนี้เป็นรุ่น Q แปดร้อย นะครับ กล้องหน้าเป็น ทู เค นะ กล้องหลังเป็น Full เอช ดี ผมเข้าไปดูในคลิปอันนี้ก็ได้นะ คลิปที่ผมติดรถเบนซ์น่ะ ผมเอาไฟล์จากในกล้องเนี้ยเอามาเอามาให้เอามาให้ดูนะ ชัดขนาดนั้นจริงๆนะ ก็เลยบอกไงว่าทำไมถึงติดกล้องตัวละหมื่นกว่าบาท นี่มาละ มาถึงเนี่ยวอยเขาจะตัดมาแล้วนะ บางตัวเขาก็ไม่ตัด บางตัวเขาตัดมาอย่างนี้เขาตัดมา ไม่ต้องตกใจนะครับ ก่อนที่เซลล์เขาจะส่งเขาจะถอดกล้องมา test ก่อนนะ ถ้าสมมุติว่าได้ของที่วอยมันตัดมาอย่างนี้ไม่ต้องตกใจนะ เขาเขาถอดเขาจะเปิดออกมาแล้วเขาจะเอากล้องเนี่ยมา test แล้วก็จะใส่ mem ให้นะครับ เนี่ยต้องแบบเฮ้ยทำไมกล้องกล่องมันโดนแกะมาว่าอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยเนี่ยเขาจะถอดมาคือรับประกันนะว่าทุกตัวที่ส่งให้ถึงถึงมือคุณน่ะ ใช้ได้ทุกตัวนะ เซลล์เขาจะถอดมา test ก่อน ตอนแรกผมก็บ่นแหละเฮ้ยแกะมันได้ไงวะอะไรเงี้ยเปล่าหรอกเขาบอกเซลล์แกะมา test จะได้ไม่ต้องมาแบบว่ามาถึงแล้วใช้ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยนะ เหมือน คิว ซี อีกชั้นหนึ่งก่อนส่งให้ลูกค้าครับ อันนี้เป็นกล้องหลัง ช่วงนี้มีงานออกมาเรื่อยๆนะครับ ผมก็พยายามโพสต์มาทุกวันทุกวันนะ อยากรู้เรื่องอะไรนะ คอมเมนต์มาคุยกัน มีปฏิสัมพันธ์กันนะครับ คอมเมนต์มาคุยมาบอกกันได้นะ คลิปทำดีไม่ดีอยากให้เพิ่มตรงนู้นตรงนี้อะไรได้นะครับ บอกได้นะ ยินดีรับฟังทุกคอมเมนต์ เพราะเราคือเพื่อนกัน นี่เป็นไง สโลแกนเป็นไง นี่เขากล้องมาสองตัวนี้เป็นกล้องหลัง กล้องหลังเขานี่เขาก็วอยเขาตัดมาแล้ว คืออย่างที่ผมบอกอ่ะเขาตัดมาเช็ค ไม่ต้องงงไม่ต้องงง แต่กล้องหลังเขาสวยนะผมชอบ เนี่ยกล้องหลังก็สวย กล้องหลังก็ตัวนิดเดียวเอง สวยดี โอเคเดี๋ยวเรารอรถลูกค้ามานะครับเดี๋ยวเราจะขึ้นไปถ่ายบนรถกัน นี่ก็ประมาณนี้แหละกล้องอ่ะไหนๆก็แกะแล้วงี้ อันนี้คือในกล่องกล้องหลังนะเขามีกล้องหลังมาให้นี่เดี๋ยวผมแกะอุปกรณ์ให้ดู มีกล้องหลังมาให้มีสายสายลิงก์จากกล้องหน้าไปกล้องหลังนะครับนี่น่าจะเจ็ดเมตรนะ ในกล่องนี้นี่ มีนี้ กล้องหน้า แกะให้ดูเลย กล้องหน้าหนึ่งตัว ข้างในเขานี่เมมที่เขาแกะใส่ให้เรานะอันนี้ก็เป็นเสื้อเมมนะครับเอาไว้ใส่เวลาเราจะเอาถอดการ์ดออกมาแล้วก็ไปใส่กับคอมพิวเตอร์นะอันนี้เป็นเสื้อเมมขยายเมม ให้มันใหญ่ขึ้น อันนี้คู่มือ อันนี้ตัวติดกล้องที่ติดกับหลังที่ติดกับตัวกระจกรถนะ ชุดสายไฟ อันนี้เป็นกิ๊บ เอาไว้กัดสายไฟเดินตอนตามขอบที่มันยัดไม่ได้นะครับ อันนี้เป็น card reader อันนี้มีกาวเผื่อไว้ให้อีกอันหนึ่งแล้วก็ หมดแล้ว อันนี้ เขาเรียกอะไรนะ ไล่ชื้นถุงไล่ชื้นอ่ะอุปกรณ์เขามีประมาณนี้ที่เขาแถมมาให้นะครับนี่ประมาณนี้ โอเคเดี๋ยวเรารอรถลูกค้ามาแล้วเดี๋ยวเราไปติดบนรถกันครับ รถมาแล้วนะครับเป็น Toyota Alphard นะ ไม่ถ่ายตอนทำแล้วกันเพราะว่าอย่างที่บอกนะครับรถรถ รถราคาขนาดนี้แล้วเจ้าของรถไม่ทำเองแน่นอน ต้องต้องให้ช่างทำแน่นอนนะครับเดี๋ยวผมทำเสร็จแล้วเดี๋ยวผมจะมารีวิวให้ดูนะเหมือนคันเบนซ์นะฮะเดี๋ยวจะดึงไฟล์ขอดึงไฟล์พี่เขานะว่า ภาพเป็นยังไงบ้างรุ่นนี้เป็น Q แปดร้อย นะครับคันเบนซ์นี่เป็น เอฟ แปดร้อย นะคันนี้ภาพไฟล์เป็น ทู เค นะครับโอเคเดี๋ยวผมจะลงไป เริ่มงานละก็ ติดตั้งเสร็จแล้วนะครับบนรถ Toyota Alphard นะ ตอนนี้ผมกำลังเซตตัว Pocket Wi-Fi เนี่ย เข้ากับตัวกล้อง thinkware นะครับออนไลน์ได้แล้วเนี่ยเดี๋ยวพี่รบกวนขอดูหน่อย อ่ะเนี่ย อันนี้ออนไลน์ได้แล้วแต่ว่าอินเทอร์เน็ตที่อินเทอร์เน็ตที่เขาต่อเนี่ยก็คืออินเทอร์เน็ตที่ร้านผมนะผมต้องการความเร็วนะพูดง่ายๆก็คือตอนนี้รถวิ่งไปที่ไหนกล้องดูได้หมดเลย ก็รายละเอียดเดี๋ยวผมจะส่งลิงก์ของ thinkware มาให้ดูนะครับว่าเขาทำอะไรได้บ้างดูแผนที่จับความเร็วอะไรอย่างนี้ได้บ้างได้ได้นะโอเคตอนนี้ผมงานผมเสร็จแล้ว สอนจนใช้ได้อะเชื่อไหมผมงมอยู่ครึ่งชั่วโมงกว่าเดี๋ยวผมจะทำวิดีโอสอนวิธีการต่อกับ iPhone นะ แล้วก็วิธีการต่อครั้งแรกเพราะว่า เพื่อนผมมันทำแล้วงงมากเลย ผมทำตามแล้วงงเดี๋ยวผมมีวิธีของผมอยู่เดี๋ยวผมจะไปเสนอให้เพื่อนผม โอเคครับก็ประมาณนี้นะส่วนใครอยากจะได้กล้อง thinkware นะครับอยู่พื้นที่ภาคตะวันออกนะทักมาหาผมได้เลยผมมีรออยู่ที่ร้านตลอดสามารถเข้ามาติดตั้งได้เลยนะครับอันนี้กล้องหน้านะ กล้องหลังอยู่ข้างหลังนี่ นี่กล้องหลังติดนี่กล้องหลังต้นน้อยๆนี่ ก่อนจากกันไปอย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Nut Racing Channel ด้วยนะครับ แล้วก็มีข้อเสนอแนะอะไรอยากให้ทำเรื่องอะไร อยากจะดูอะไรทักมานะครับ เดี๋ยวจะหาให้ เดี๋ยวจะหารถมาทำให้เนาะเพราะว่าปกติแล้วรอแต่รถรอแต่รถเข้ามาเดี๋ยวตอนเนี้ยเดี๋ยวผมจะ request ให้มีลูกค้าหลายเจ้าแล้วรออยู่ว่า พี่เดี๋ยวผมจะเอารถเข้าไปทำนะอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ก็ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ